You worked too hard, you ate too much, the cheesecake made you greedy. Let your aching head and stomach hear this message from old Speedy. Alka-Seltzer, plop, plop, fizz, fizz, oh, what a relief it is. Plop, plop, fizz, fizz, oh, what a relief it is. Ah, those speedy Alka-Seltzer bubbles burst into action to relieve your upset stomach and aching head fast. Use only as directed.
แม่กระรอกทำอาหารอร่อยจัง ใช่ อร่อยที่สุดเท่าที่พวกเรากินมาเลยล่ะ เนอะเนอะเนอะ อู้อร่อย อาหารอร่อย มีเคล็ดลับอะไรหรือจ๊ะ แม่กระรอก โอ้โหตะหลิววิเศษ วันนี้ได้กินอาหารที่แม่กระรอกทำให้ อิ่มจริงๆเลย เอ๊ะหรือว่าที่แม่กระรอกทำอาหารอร่อย จะต้องเป็นเพราะตะหลิววิเศษอันนั้นแน่ๆเอ้ย นั่นเจ้าเต่านี่ เราไปเมาส์หน่อยดีกว่า
ฮะ ตะหลิววิเศษ แม่เม่นอยู่ไหม
ไม่อยู่
ที่แม่กระรอกทำอาหารอร่อยเพราะมีตะหลิววิเศษ
ฮะ แม่กระรอกมีตะหลิววิเศษ
ตะหลิววิเศษเหรอ ลองกระทะวิเศษหน่อยเป็นไง
มาแล้วเทศกาลประกวดทำอาหาร ใครฝีมือดีทำอาหารอร่อยเรายินดีรางวัลแรกใครก็เชิญเข้ามาใครชนะเอาไปเลยเบอร์รี่ยักษ์ลูกโต เบอร์รี่ยักษ์ลูกโต
ข้าได้ยินพวกสัตว์มันพูดกันว่า แม่ลิซ่ามีตะหลิววิเศษ ถ้าเจ้าอยากชนะละก็ลองนี่ไหม
เบอร์รี่
Yeah.
กระทะวิเศษเหรอ ไม่น่าเลย แม่เบ็ตตี้แค่ขายหน้าท่ามกลางประชาชีแต่ยังไงจ๊ะ สุดท้ายคนทำผิดก็ได้รับความผิด